สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ วันนี้เราจะคุยกันในหัวข้อแกะหัวใจสิงห์แกะหัวใจสิงห์ พระเจ้าของพระเจ้านะครับมีสองตอนด้วยกันครับตอนแรกอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดถึงข้อที่สามสิบ และตอนที่สองอยู่ในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สี่ โปรดฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับ มัทธิวบทที่สิบเอ็ดข้อยี่สิบแปดถึงสามสิบพระเยซูตรัสว่า บรรดาผู้ทำงานเหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงมาหาเรา และเราจะให้ท่านทั้งหลายหายเหนื่อยเป็นสุข จงเอาแอกของเราแบกไว้ แล้วเรียนจากเรา เพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจท่านทั้งหลายจะได้พัก โดยว่าแอกของเราก็พอเหมาะ และภาระของเราก็เบา ข้อพระธรรมจากมัทธิวบทนี้ตอนนี้ ได้ทำให้เรารู้ว่าพระเยซูทรงพูดถึงพระองค์เองว่าจิตใจของพระองค์นั้นสุภาพอ่อนน้อม และเราทั้งหลายทราบดีครับว่าพระเยซูนั้นเป็นลูกแกะของพระเจ้าที่เราเรียกว่าพระเมสสโปดก พระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งนะครับได้ปรากฏอยู่ในพระธรรมวิวรณ์บทที่ห้าข้อที่ห้าครับ วิวรณ์ห้าห้า โปรดฟังพระเจ้าของพระเจ้าครับ แล้วมีคนหนึ่งในพวกผู้อาวุโสบอกกับข้าพเจ้าว่า อย่าร้องไห้เลย นี่แน่ สิงโตแห่งเผ่ายูดาห์ซึ่งเป็นรากเหง้าของดาวิด ทรงมีชัยชนะ ทรงมีชัยชนะแล้ว พระองค์จึงทรงสามารถเปิดหนังสือและแกะตราทั้งเจ็ดดวงได้ พี่น้องครับพระเยซูพระองค์ทรงเป็นสิงห์แห่งเผ่ายูดาห์ พระองค์ทรงมีชัยชนะ พระองค์ทรงเป็นเชื้อสายรากเหง้าของดาวิด พระองค์มีสิทธิอำนาจ และสมควรที่จะเปิดหนังสือและแกะตราทั้งเจ็ดดวงนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต พี่น้องครับในเช้าวันนี้ตามที่ผมได้เรียนแต่ต้นก็คือแกะหัวใจสิงห์ ซึ่งหมายถึงพระเยซูนั่นเอง และในขณะเดียวกันครับเราทั้งหลายซึ่งเป็นสาวกของพระเยซูนั้น พระเยซูสอนให้เราเรียนรู้จากพระองค์ จงเอาแอกของเราแบกไว้แล้วเรียนจากเราเพราะว่าเราสุภาพและใจอ่อนน้อม และจิตใจทั้งหลายจะได้พักด้วยว่าแอกของเราก็พอเหมาะและภาระของเราก็เบา เราเห็นได้นะครับว่าพระเยซูทรงมี ความเป็นพระเมสสโปดกหรือแกะของพระเจ้าทรงมีใจอ่อนน้อม ทรงมีใจสุภาพว่าง่าย พระองค์ไม่ใช่เป็นคนที่หยาบกระด้าง พระองค์ไม่ใช่เป็นคนที่ก้าวร้าว พระองค์ไม่ใช่เป็นคนที่ฉุนเฉียวง่าย และพระองค์ก็ไม่เคยกดขี่ข่มเหงคนอื่น หลายครั้งทีเดียวนะครับชีวิตของเราต้องเลียนแบบพระเยซูเพราะอะไรครับเพราะว่าเราอาจจะก้าวร้าวเราอาจจะเป็นคนที่หยาบเป็นคนที่แข็งกระด้างเป็นคนที่ฉุนเฉียวและมักจะกดขี่ข่มเหงคนอื่น เราเองปฏิเสธไม่ได้ครับว่าการแข่งขันในโลกนี้ทางธุรกิจก็ตามหรือการบริหารจัดการก็ตามหรือการเงินการธนาคารก็ตามหรืออะไรก็แล้วแต่ซึ่ง หล่อหลอมให้เรามีบุคลิกภาพแบบชาวโลก พี่น้องครับพระเยซูกำลังสอนเราให้เรามีใจอ่อนสุภาพ มีใจอ่อนน้อม และว่านอนสอนง่าย เป็นจิตใจที่เราทั้งหลายจะได้พักสงบ เพราะอะไรครับเพราะว่าหากเรามีจิตใจแบบชาวโลกแน่นอนครับการพักสงบและสันติสุขที่แท้จะไม่เกิด ถ้าเราไม่มีธรรมชาติหรือลักษณะของแกะ เราก็จะไม่มีฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในเรื่องของความสุภาพอ่อนน้อม ในเรื่องของการทำภารกิจให้เกิดผล ในขณะเดียวกันครับ เราเองนั้นจะต้องมีความกล้าหาญมีจิตใจที่เข้มแข็งเหมือนกับสิงห์ ในขณะที่เราต้องมีความสุภาพ อ่อนหวานอ่อนน้อมและ ว่าง่ายต่อผู้คนในเวลาเดียวกันครับเราต้องมีความกล้าหาญเหมือนสิงห์ เราต้องมีความห้าวหาญเพราะเนื่องจากว่าเรานั้นเป็นนักรบของพระเจ้า พระเจ้าของพระเจ้าตอนหนึ่งนะครับในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบข้อหนึ่งถึงสี่ผมจะอัญเชิญมาท่ามกลางพี่น้องในเช้าวันนี้ นี่คือเรื่องของการทำสงคราม การทำสงครามนะครับทหารและผู้นำนั้นจะต้องมีจิตใจกล้าหาญครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า เมื่อทั้งหลายจะยกไปทำสงครามกับพวกศัตรูของท่านเห็นม้ารถรบและกองทัพมากมายใหญ่โตกว่าของท่าน ท่านอย่ากลัวเขาเลยเพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทรงสถิตกับท่าน ผู้ทรงนำท่านขึ้นมาจากแผ่นดินอียิปต์ แต่เมื่อใกล้จะรบกัน ปุโรหิตจะออกมาอยู่ข้างหน้าและกล่าวแก่ประชาชนและจะกล่าวว่า โอ้อิสราเอลเอ๋ยจงฟังเถิด วันนี้ท่านมาใกล้จะสู้รบกับศัตรูของท่าน อย่าให้ใจของท่านทั้งหลายวิตกอย่ากลัวหรือหวาดหวั่น หรือครั่นคร้ามต่อศัตรูเลย เพราะว่าพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านเสด็จไปกับท่าน ทรงต่อสู้ศัตรูของท่านเพื่อท่าน และจะประทานชัยชนะแก่ท่าน อาเมนครับพี่น้องครับ ปุโรหิตจะยืนอยู่ข้างหน้ากองทัพ และปุโรหิตจะกล่าวกับประชาชนหรือทหารทั้งกองทัพ ว่าโออิสราเอลจงฟังเถิด วันนี้ กำลังจะสู้รบกับศัตรูฉะนั้นอย่าวิตก อย่ากลัวอย่าหวั่นไหวอย่าครั่นคร้าม เพราะ พระเยโฮวาห์พระเจ้าเสด็จไปกับเรา ทรงสถิตสู้ศัตรู เพื่อเรา และจะประทานชัยชนะแก่เรา พี่น้องครับศัตรูของเราคืออะไร คือใคร ศัตรูของเราคือมารซาตาน แน่นอนครับการทำสงครามนี้เป็นการทำสงครามที่ยาวนานนะครับจนกว่าเราจะหมดลมหายใจ เป็นการ ทำสงครามที่ ไล่ล่าแสวงหาความบริสุทธิ์ในชีวิต เป็นการทำสงครามที่จะฆ่าความบาปให้มันตายไป ในแต่ละวัน ขอบคุณพระเจ้าครับที่พระเยซูพระองค์ทรงมีชัยชนะเหนือมารร้ายแล้ว พระองค์ทรงต่อสู้ศัตรูของพระองค์ ซึ่งเปรียบกับพระองค์ไม่ได้เลย ในด้านของฤทธานุภาพสง่าราศี และความดีงามทั้งหลาย มารซาตานไม่สามารถที่จะเปรียบเทียบกับพระเยซูได้และในที่สุด พระองค์ได้รับชัยชนะ การที่พระองค์พระเยซูของเรานั้นมีชัยชนะ พระองค์จะทรงประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลาย และภารกิจที่สำคัญก็คือภารกิจแห่งพระมหาบัญชาก็คือการประกาศ การเลี้ยงดูการสร้างสาวกทำคนให้เป็นสาวกนั้น เป็นภารกิจที่พระเยซูได้ประกาศชัยชนะ และมอบฤทธานุภาพทั้งสิ้นในสวรรค์ ในแผ่นดินโลก พระองค์ทรงมอบให้กับเรา พระองค์ทรงให้ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ฤทธิเดชของพระองค์เอง ประทานให้กับเรา ฉะนั้นพี่น้องครับเราจึงสามารถที่จะมีใจเข้มแข็งและกล้าหาญได้ ไม่ว่าศัตรูจะเป็นมาร ไม่ว่าจะศัตรูจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าศัตรูจะเป็นผลของบาปมากมายหลายอย่างที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตของเรา จะเป็นอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆจะเป็นภัยอันตรายร้ายแรงทั้งหลายและแม้ว่าจะเป็นวาระสุดท้ายของชีวิตที่เราจะต้องมีชัยชนะเพราะพระเยซูทรงมีชัยชนะ ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องที่ป่วยติดเตียงนะครับอยากจะหนุนใจพี่น้องที่เผชิญกับความตาย เผชิญกับสิ่งท้าทายที่สุดในชีวิตมนุษย์และมวลมนุษยชาติ เราจะต้องมีชัยชนะ เมื่อเราผ่านความตายพระเยซูบอกว่าผ่านความตายไปสู่ชีวิต ชีวิตนี้คือชีวิตนิรันดร์ครับเป็นชีวิตที่พระเยซูได้ทรง สัญญาให้กับพวกเราทั้งหลาย อย่าลืมครับสำหรับผู้ที่กำลังจะตั้งใจทำพันธกิจของพระเจ้า เราจะต้องมี ความเป็นลูกแกะ เราต้องมีลักษณะธรรมชาติของแกะติดตัวครับ หากเราไม่มีใจอ่อนน้อม เราไม่มีใจสุภาพเราไม่มีความถ่อมใจแล้วแล้วก็ พระวิญญาณบริสุทธิ์จะไม่สามารถสำแดงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ผ่านชีวิตของเรา และผ่านพันธกิจของเราได้ และในขณะเดียวกันเราจะต้องมีความกล้าหาญเหมือนกับสิงห์ครับ เราจะต้องไว้วางใจพระเจ้าในการต่อสู้ในการทำงานในการรับใช้ เราต้องมีความกล้าหาญเราต้องมีความห้าวหาญ ต่อมารซาตาน วิญญาณชั่วทั้งหลาย เราจะต้องปักหลักครับ และตั้งหน้าเหมือนหินเหล็กไฟพูดว่าฉันไม่ใช่เป็นคนขลาดกลัว ฉันไม่ยอมแพ้ฉันไม่ล้มเลิกแม้ว่ามันจะลำบากขนาดไหน หรือใช้เวลานานแค่ไหน ฉันมองที่พระเยซู และ ฉันมีความหวังว่ามีวันหนึ่งสิ่งที่เป็นพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของฉันนั้นจะสำเร็จอย่างแน่นอน ดังนั้นพี่น้องครับอย่ามีใจที่ขลาดกลัวนะครับในวันพรุ่งนี้เราจะพูดต่อในเรื่องของใจที่ขลาดกลัว ขอพระเจ้าทรงโปรดนำพาให้เราทั้งหลายจะเป็นผู้ที่เลียนแบบพระเยซูครับ เป็นแกะที่มีหัวใจสิงห์ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐานครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในวันนี้ที่พระวจนะของพระองค์ ทั้งสองตอนพูดถึงเรื่องขององค์พระเยซูคริสต์ ที่พระเยซูทรงเป็นเมสสโปดกพระเมสสโปดกของพระเจ้า พระเยซูทรงเป็นลูกแกะ ซึ่งมีจิตใจอ่อนน้อม มีความอ่อนโยน ขอบคุณพระเจ้าที่ในขณะเดียวกันพระเยซูก็ทรง มีหัวใจดุจสิงห์เป็นสิงห์แห่งเผ่ายูดาห์ ซึ่งมีความกล้าหาญ มีความเข้มแข็งมีความอดทน และข้าพงหลายได้เห็นบนไม้กางเขน ลูกแกะพระเมสสโปดกของพระเจ้านั้น สวมหัวใจสิงห์ ที่จะอดทนต่อความทุกข์ยากลำบากอดทนต่อความเจ็บปวด เพื่อให้พระทัยของพระเจ้าแผนการของพระบิดาสำเร็จ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงโปรดเมตตาบนไม้กางเขนนั้นข้าพงค์ทั้งหลายเห็นลูกแกะที่มีหัวใจสิงห์ ขอบคุณพระองค์ และช่วยข้าพงค์ทั้งหลาย ให้เลียนแบบพระองค์แม้ว่าจะไม่สามารถเลียนแบบได้ทั้งหมดแต่ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้พระลักษณะของพระองค์ของพระเยซูคริสต์ทั้งสองประการนี้ จะบังเกิดขึ้นในชีวิตของพวกทั้งหลายและเติบโตอย่างรากลึก ทุกวัน กราบทูลอธิษฐานมอบพี่น้องของข้าพระองค์และมอบซึ่งกันและกันไว้ ในความรักและพระคุณของพระองค์ เพื่อที่ชีวิตของข้าพหลายนั้นจะมีอยู่เพื่อรับใช้พระองค์ถวายเกียรติพระองค์ กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอพระเจ้าได้ทรงอำนวยพระพร สวัสดีครับ
คร ที่ฉันนั้นต้องหวั่นใจ ไม่อาจบอกใครผู้ใด แม้นหากเดินพลาดพลั้งไป ไม่มีใคร ช่วยนำทางประคองเราเดิน ทางเส้นไหนที่ควรเลือกเดิน ที่จะเผชิญก้าวไป เพื่อเป็นที่พอพระทัย ขอพระองค์ ได้โปรดทรงนำทางเดินไป ทางพระคริสต์ให้คำตอบปลอบชี้นำเป็นกำลังใจทุกเวลา ด้วยความรักเปี่ยมล้น ช่วยหนุนใจ เพราะพระคุณมากมายเปรียบเป็นพลังใจ ให้เดินก้าวไป ความสับสนที่เคยซ่อนเร้น ได้เปลี่ยนเป็นความชื่นบานเหมือนดังทะเลร้ายผ่านแม้วันวาน มีความเหงาเศร้าตรมในใจ ทางพระคริสต์ให้คำตอบปลอบชี้นำเป็นกำลังใจ ทุกเวลา ด้วยความรักเปี่ยมล้น ช่วยหนุนใจ เพราะพระคุณมากมายเปรียบเป็นพลังใจ ให้เดินก้าวไป ทางพระคริสต์ให้คำตอบปลอบชี้นำเป็นกำลังใจ ทุกเวลา ด้วยความรักเปี่ยมล้น ช่วยหนุนใจ เพราะพระคุณมากมายเปรียบเป็นพลังใจ ให้เดินก้าวไป